เอามาพี่เนาะ
เอา บัดนี้แม่ขอยอมือขึ้น สาธุ ข้อยก็ว่าคู่บนเมืองฟ้า คู่บานเมืองหมอ ผู้จับหัวนางเผา จับเก้าอีนางลาผู้นางแนม ละมือแล้วข้อยก็ว่าสาธุ ไทไฮ่ผู้จา ไทนาผู้อยู่ตามต้น ทั้งแม่ดินแม่หญ้าแม่ป่าแม่เถน ตั้งแต่นี้ไปแล้ว บักคกโบกไว้มานั่งเฝ้า บักขะเมามานั่งแนม มีแต่เก้าต้มนมในใส่หมากถั่ว สาธุ เคี้ยวหมากแดงเคี้ยงเว้า สาธุ เจ้านี่แหละรถตาปีนปีนเมื่อทางเก่า สาธุ คนผู้นี้แล้วทางจะหนีบ่อยเที่ยวไหลเล่า ละคนผู้นี้ไปเข้าหลายที สาธุ อัญญาเอ๋ย ไทไฮ่ผู้จา ไทนาผู้อยู่ตามต้น มือแล้วทั้งแม่ดินแม่หญ้าแม่ป่าแม่เถน ละคำมากินนี่แนวเซินเยิง ให้ตาวตีนขึ้นฟ้า ตาวหน้าดอกขึ้นบน อย่าวนจิตแห่เขาไข้ อย่าวนใจเขาป่วย ให้เขาแนวหูทางสร้าง เขาให้ห่วงหนา ให้เขานี่หูทางสร้าง เขาหน้าห่วงก่อน คิดสิ่งใดขอได้สมดังมโนหมาย แต่งแต่เลี้ยงลูกหญิงขอเต็มผ้าง่าย ลูกเอ๋ยเลี้ยงลูกชายเต็มผ้าเขา เล้าข้าวสุกอีนางให้สูงเพียงไปตาน เล้าข้าวสารสูงเพียงไปเผา เล้าข้าวเจ้าสุดชั่วหลังคาเฮือน ตั้งแต่นี้ไปแล้วเฮ็ดไปแล้ว คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังมโนหมาย แต่งแต่งัวควายช้าง ขมูหมาเป็ดไก่ สาธุ ข้อยก็ว่าหลูหลังเขา โฮมเจ้า เจ้าผู้เดียว